นิ่งมากๆ นิ่งให้ถ่ายคลิปนะเนี่ย กระรอกขาว ไม่ขยับเลยครับ โอ้โห นิ่งนานมาก ดูซิว่าเขาจะนิ่งนานสักเท่าไหร่นะครับ ไม่ยอมขยับตัวเลย รอดูนะครับ รอดู นี่เริ่มขยับตัวแล้วครับ โอ้ เสียงโกโก้วิ่งมาแล้ว กระรอกขาว กระรอกขาว เหมือนของปลอมเลยครับ ไม่ยอมขยับตัวเลย กระรอกขาว กระรอกขาว ไปแล้ว ขยับตัวแล้ว อุ้ย ไม่ทันละ